สวัสดีค่ะทุกคน กำลังจะกินชาเขียวนะคะ เป็นขนมปังโฮลวีตปิ้งใส่ ปิ้งแล้วก็เอามาราดชาเขียวค่ะ อืม อร่อยมาก ตอนนี้เป็นเวลาบ่ายนะคะ อยู่กับลูกชายแล้วก็ พ่อใหญ่พรกำลังจะ ตัดต้นไม้จ้า ของว่างยามบ่าย ขนมปังปิ้ง นั่นเนี่ย Mommy looking. You full again or not? Mommy looking? Okay. You did your hand up. A little bit hand up. That's good. เหม็นขี้แดเนียล <laughs> น้องขี้แดเนียล เดี๋ยวไปดูพ่อใหญ่พร ตัดต้นไม้กันค่ะ เราจะตัดต้นนี้ด้วยค่ะ ตรงนี้ค่ะ กิ่งตรงนี้ค่ะ จะเอาออก กิ่งตรงนี้เอาออกไปอย่างเงี้ยค่ะ